กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตนะครับทุกคนจ๋า วันนี้นะครับเราก็มาเจอกับ มาจองเว2มังกรทองนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราก็มาจัดงบกันที่92 บาทนะครับทุกคน92 บาทนะจ๊ะที่รักจ๋า ไม่ผู้ชายเรือรอเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ แรกให้หมานขอเริ่มที่ออโต้หมุนที่50หมุนนะครับทุกคนครับ bet 1 บาท bet เบาๆไปเลยนะคะโอ้โห5หน้า5มาสวยเลย ไหลมาที่คูณ2คูณ3เข้ามา ที่2 บาท ใครที่ผ่านมาแล้วนะครับทุกคนครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะครับ วายลงมาหนักๆโอ้โหรอดอกแรกแหกหมานเลย129เข้ามา เจอมาดอกนี้ทุกคนครับโอ้โหดอกนี้เข้ามาสุดมาก สุดกันทีเลยจ้ะพี่จ๋าโอ้โห ทุน92 บาทเป็นเหตุไหมเนี่ย เจอรางวัลก้อนนี้มาเวอร์ เวอร์มากโหดมากแต่โหดเกินทุกคนจัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่132 บาท 35 สตางค์ครับ46หมุนสุดท้ายมา ไหลกันยาวๆกันก่อนนะคะทุกคน ไหลกันเป็นยาวๆกันก่อนอ้าวโหยังไม่เข้านะคะฟรีเกม อย่าลืมนะทุกคนกดคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนครับคอมเมนต์กันมาได้นะขอเกมอะไรเข้ามาได้เลยนะอยากให้เล่นเกมอะไรนะคะทุกคนจ๋า คูณ2จัดมา โอเค1 บาท 60 สตางค์ครับทุกคน ยังไม่เข้ามานะ ทุกคนเป็นไงกันบ้างสบายกันดีเนาะเป็นประโยคที่ถามทุกคลิปเลยว่าแสดงกันแบบ ช่วงนี้ก็เป็นห่วงสุขภาพ FC กันนะครับทุกคนครับช่วงนี้เข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อคูณ5มา72วายลงมา2ตัวโอ้โหไม่เข้าไม่เป็นไรมาแล้วมาดูเงินรางวัลก้อนโตเรากันก่อน สุดมากแต่ละดอกสุดเกินแต่ละดอก จัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่100 บาท 20 สตางค์นะคะทุกคนจ๋า สวย มาอีกตรงนี้ ไหลกันไปยาวๆกันก่อนนะคะ นั่นแหละนะ ยังไม่เข้ามาเลยนะคะทุกคนครับ ยังไม่เข้ามาเลยนะ มาแล้ววายลงมาแล้ว สวย มาดอกนี้ ไว้2ตัวคูณ5จัดไปที่9บาท75สตางค์ครับ ลงมาอีกดอกนี้สวยเลย โอ้โห เต็มคาราเบลไปเลยทุกคน เกินเบอร์ละเกินไปละเกินไปละเกินไปละ แรงเลยนะ โอ้โหแรงเลย มาดูเงินก้อนโตเรากันก่อนอีกรอบนะครับทุกคนจ๋า ดูรางวัลก้อนโตเราอีกรอบกันก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า สวยมาก สวยมากสุดมาก โห ตัดไปครับที่เงินรางวัล super mega ที่106บาท15สตางค์ครับทุกคน ไหลกันไปยาวๆกันก่อนนะจ๊ะ3หมุนสุดท้ายและท้ายสุด ลงมา ลงมาโอ้โหยังไม่เข้ามาเลยนะคะทุกคน สวย มา พออีกดอกนี้โอ้โหสวยเลย ไหลมาที่คูณ3วายลงมาอีกแล้ว3ตัว สวย มาดูก้อนตัวอีกแล้วก้อนตัวเข้ารัวเลยก้อนตัวรัวเข้ามารัวเลยจับไปที่เงินรางวัลก้อนโตที่21บาท5สตางค์นะคะทุกคนจ๋า ไป สุดเกินขยี้เลยนะทุกคน มังกรเขาแจกโหดมาก สวยเลย เขาอีกดอกนี้ สวย จัดไปครับทุกคน จัดไปเลยครับทุกคนโอ้โห สุดสวย สุดสดสวย จัดไปดอกนี้ที่รางวัล super mega ที่114บาท50สตางค์นะครับทุกคน ปรับ bet สักแป๊บ bet 10บาทโอ้ย เกินพุ่งเกินเอาใหม่มา สวย มาลงมาสวยอีกรอบนี้ จัดไปครับทุกคนโอ้โห210 225เข้ามาเลย225เข้ามาเลย สวยมาก สวย โอเคครับจัดไปที่236บาท50สตางค์เป็นเงินรางวัลก้อนโตเรากันนะจ๊ะ ทุกคนครับใครที่สนใจนะครับคือช่องเราจะปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะทุกคนเข้าไปเล่นกันได้เลยนะส่วนเพจ Facebook นะจะอยู่ที่ลิงก์กิจกรรมรับทุนทุกคนกด ไปดูที่ลิงก์กิจกรรมรับทุนมันจะขึ้นเพจ Facebook ของยับแน่นะทุกคนเข้าไปเล่นได้เข้าไปดูได้เลยนะติดตามกันเป็นเพื่อนได้เลยนะรอเล่นกิจกรรมเลยนะทุกคนโอ้โหยอดนี้พันพุ่งเข้ามาสวยเลยครับทุกคนครับ พันพุ่งเข้ามาสวยเลยครับทุกคนจ๋า สุดๆสุดๆ โอ้โห หวานเจี๊ยบ จัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่1,097 บาทนะคะทุกคนจ๋า มา ขอรออีก ปรับ bet ดีกว่าทุกคน50ไปเลย50ไปเลยเอาดิเอาดิ ก็ได้แค่เสียทุกคน มาแล้วมาแล้ว เอาเรื่องและ โอ้โหวาย4ตัวสวย แต่ครึ่งหมื่นไปเลย แต่ครึ่งหมื่นไปเลยทุกคนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง โห เอาเรื่องอยู่นะทุกคน สุดๆสุดๆไปเลย ครึ่งหมื่นแตกนะไม่เล่นตามไม่ได้แล้วนะบอกเลย พลาดเลยทีเด็ดนะเนี่ย มังกรเข้ามาหัวเลยจัดไปที่ 5,907 บาท50 สตางค์ค่ะทุกคนจ๋า โอ้ ทุน92วันนี้เกินเบอร์ที่สุดสุดสุด ไปค่ะทุกคน ไหลมาแล้ว สวย 1,200เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย โอ้เธอ พอหันเจี๊ยมารางวัลก็ตัวมาที่100 1,230นะครับทุกคนครับป่ะ สวยนะห้ามาเนียวเนียวไว้ลงมา เข้ามา จัดไปครับทุกคนโอ้โห มาดูก้อนโตเรากัน มาดูก้อนโตเรากันเหมือนแตกแล้วนะทุกคนนะ เหมือนแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนโอ้โห จัดไปที่ก้อนโต 1,440 บาทครับทุกคนครับ ลุยกันเลยครับทุกคน ไปมาวายลงมา คูณ3จัดปุยครับทุกคน ยังไงเอาอีก สวยถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง โอ้โห ไปกันเลยครับทุกคนโอ้โหเหมือนแตกไปที่เรียบร้อย เกือบ 2K เลยนะทุกคนเกือบ 20,000 เลยนะ โหเกินเบอร์สุดๆ เกินเบอร์สุดๆ จัดไปเงินรางวัล super mega ที่ 6,157 บาท 50 สตางค์นะคะทุกคนครับ โอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับวันนี้ยับเรามาเล่นให้ยับไปเลยนะวันนี้อ่ะแบบสุดมากทุกคนทุน92 บาทพุ่งมาที่ยอด 16,395 บาท 10 สตางค์ถือว่าคุ้มสุดๆกำไรเกินต้านมากทุกคนใครที่สนใจนะคะทุกคนครับคือใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปแล้วนะคะไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย